ครับผมโอเค
นะครับ
แล้วก็เอาก็ตัดมานะครับผมเริ่มด้วยความรวดเร็วนะครับผมไม่ปล่อยให้ทุกท่านรอนานนะก็จะมีฉากสวยๆระหว่างคนชอบกาแฟและคนชอบชานะครับผมระหว่างอาซูเซนาสนทยือและลิลลี่มิกีสมีสอนนะครับผมแล้วก็เป็นทางของสนทยือนะครับผมเปิดมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ทางลิลลี่ก็ไม่ยอมนะครับผมได้มาเซตหนึ่ง
เป็นกิมมิกนะ
combo เช่นกันนะครับผม อ่ะตอนนี้เลือดเรียกว่าพอๆกันเลย เอาแล้วจังหวะหันหลังให้ก็โดนสวนกลับมา แต่เนื่องจากว่าหันหลังให้เลยทำให้จับจังหวะยากนิดนึงนะครับผมในการต่อ combo ครับผม
แล้วยังไงครับจังหวะนี้ครับบุกมาเรื่อยๆครับทางด้านของลิลลี่ครับตอนนี้พักก่อนครับอุณหภูมิมันเดือดกันไปแล้วครับแล้วพยายามต่ออัดกันอยู่ครับผม
ครับ ครับ
ยังไงครับ
เรียกว่าตอนนี้เป็นสายดูเชิงกันทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ต่อยอุ้ยแล้วก็สายหลบสวยๆนะครับผม
อุ้ยหลบได้สวยเลยครับผม แล้วจังหวะนี้เตะตัดยังไงโอ้โหโดน
แล้วก็บูแล้วครับแล้วก็บุกแล้วครับโอ้ย
heat activate ไปครับ
ครับผม
แล้วจับล็อกแกได้ครับจังหวะนี้ทางด้านมิกกี้สมิธซอยครับแล้วก็โดนเวลาแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของอาซูเซน่าอย่างสนทยือครับออกขึ้นนำไปก่อนครับผม
ครับผม โอ้ยแล้วต่อยหมัดตรงอัดเข้าไป โอ้โห ครับ ครับ
โอ้ยแล้วยังไงครับจังหวะนี้ครับ
ครับผมก็พยายามดูเชิงกันทั้งคู่นะครับผมแต่เนื่องจากทั้งสองคู่เหมือนจะเป็นสายบุกรวดทั้งคู่นะครับผมต้องชิงจังหวะกันแล้วก็เป็นทาง สนทยืนนะครับผมตอนนี้ที่ทำไปได้ดีกว่านะครับผมทำ damage โอ้โหเรียกว่า โดนหักไปอีกทีตอนนี้เลือด
โอ้โห
low แบบสุดๆแล้วนะครับผมโอ้
โอ้โดน perfect ไปเฉยเลยครับทางด้านของอาซูเซน่าครับ
ครับผม ครับ
เปิด perfect ไปสวยครับแล้วจังหวะนี้เปิดก่อนได้สวยครับทางด้านของลิลลี่ครับ ไงครับโอ้ย dive kick ไม่พักเลยครับจังหวะนี้ครับลูกเตะควงสวรรค์แล้วโดนงัดไปจังหวะนี้ตีทอร์นาโดแล้วโดนไปหนึ่ง
ครับผม
combo เลยหรือเปล่าแล้วเปิดดีได้ตีเวจังหวะนี้ยาวๆครับเอายังไงครับ จบไปเฉยครับไม่มีอะไรครับ
อืม
แล้วตรงนี้ครับโดนอัดเรื่อยๆเลยครับโอ้โหปิดจบเลยหรือเปล่าครับทางด้านซูเซน่าโดยสนทยือครับ
โอเค ครับผม ครับ
แล้วยังไงครับอัดไปจังหวะนี้ไม่ปล่อยให้ได้
โอ้ยโอ้ย
ลุกเลยครับโอ้โห
ครับผมตอนนี้เลดอาร์ตขึ้นมาแล้วนะครับผม
สถานการณ์ไม่สู้ดีครับจังหวะนี้ครับทางด้านของมิกกี้ครับ
โอ้เรียกว่าทั้งคู่นี่ปลิวมาไกลมากนะครับผมจะถึงวอยฝั่งหนึ่งแล้วโอ้ยแล้วเดินโลน
มิกกี้
low parry นะครับผม
เราเรียบร้อยเลยหรือเปล่าโอ้ยแก่เราเรียบร้อยครับโอ้ยหลังหักเลยครับจังหวะนี้ครับ
โดนไปอีกหนึ่งเซตเอ้ยไม่นะครับผมเดี๋ยวก็โอ้ ครับผม
โอ้เป็นสายกาแฟครับเอาชนะสายชาไม่ได้ครับผม
โอ้ ครับผมโอ้เรียกว่าขายกาแฟกันแบบรัวๆนะครับผมสำหรับตัวละครอาซูเซน่าคนนี้ครับผมโอ้แล้วก็เป็นทาง
ครับผม นำไปก่อนครับสนได้เยอะครับออกนำไปก่อนครับ1-0 ครับผม
ใช่ครับผมและทางมิกกี้สมิสอนตอนนี้นี่จะแก้เกมแบบไหนยังไงก็ต้องไปตามดูกันต่อไปนะครับผม
ครับผม
โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับตามกันมาเยอะครับคู่เดือดคู่นี้ครับโอ้โหเดินทางกันมาถึงรอบสายล่างราว4กันแล้วครับเหลือแค่6คนเท่านั้นครับผม
ครับผม
ใครจะเป็นแชมป์คนแรกนะของรายการนี้มาดูกันนะครับผม
แล้ว ครับ ครับผม
ครับหาด้านสนทยือกับเมื่อกี้ก็แลกกันไปกันมาได้สนุกนะ แต่ว่าเป็นทีเด็ดที่ขาของคุณสนทยือครับ ต่อ combo แล้วก็บุกได้มากกว่า
ครับ
คือจังหวะได้ punish เนี่ย punish ได้น้ำได้ด้วยโอ้โหแล้วเปลี่ยนเป็นซาฟีน่าครับ
เอาอุ้ยแล้วเปลี่ยน หรือว่ามันจะเป็นตัวละครลับของเขา
ใช่หรือเปล่า
จากลิลลี่กลายเป็นซาฟิน่าซะอย่างนั้นนะครับผมจังหวะนี้และแน่นอนครับแนวการเล่นก็อาจจะเปลี่ยนด้วยหรือเปล่า
โอ้ ย
ตัวทางซาฟิน่านี้มีการเล่น low ที่ดีมากๆนะครับผมแล้วล่าสุดโดน
ใช่ครับผม
buff มาด้วยอ้าวแล้วยังไงก่อนครับผมโดนปัดไปยังไงรู้จังหวะแล้วปาด punish ไปโอ้ยมันรุนแรงเหลือเกินการ punish ของเขาเปิด
แล้วยังไงครับ อุ้ยลมโอ้ โห เนี่ยครับ
heat มา แล้วก็จับโอ้
แล้วยังไง โอ้ย
ยเปิด heat smash นะครับผม
แพ้ไปครับแล้วโอ้โหคำรามใส่ครับจังหวะนี้
โอ้ย ครับผมมืออสูรล่าปีศาจนะครับผมจังหวะนี้โอ้ยแล้วก็ side step แบบสวยๆนะครับผมข่วนหลังไปอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังไงครับผมเปลี่ยนเป็นมวยจังหวะไปแทนนะครับผมสำหรับของทางซาฟิน่าโอ้ยโอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็โดนเริ่มโดนครับผมโอ้โอ้
หนัก อุ้ยแล้ว ค่อยๆเล่นจังหวะอู้ค่อยๆโป๊กแล้วมันแรงจริงครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ไปไปมาตอนนี้จังหวะนี้เฮ้ยเลือด
โอ้โหกันอยู่หรือเปล่า
low ทั้งคู่แล้วโอ้ย
โอ้โห ออกนำไปก่อนครับสำหรับซาบิน่าครับอะไรกันครับเนี่ย
ครับผม ครับผม
ยังไงยังอุ้ย
โอ้ย
หมัดกงเล็บปีศาจกงเล็บมังกรครับจังหวะนี้ครับโอ้
ครับผมโอ้ยขวนว่าโอ้ย เปิด heat มาต่อแล้วติด
ย
wall แบบนี้พยายามจะเล่นกับ wall แล้วก็โดนเปิด heat smash มืออสูรล่าปีศาจ
โอ้โห ไม่เน้นคอมโบครับเน้นโป๊กอย่างเดียวแล้วครับโอ้คำรามครับจังหวะนี้
ครับผม ครับผมโอ้ยข่วนข่วนเรื่อยๆโอ้ยโอ้ยครับผมพยายามจะแบบว่าโหหาจังหวะจัด damage หนักๆโอ้ยโอ้ยนี่เปลี่ยนไปคนละแบบเลยนะครับจังหวะนี้โอ้
เราจับล็อกขอบโอ้โห โอ้โหดูดันจริงๆครับสำหรับซาวิน่าครับ
โอ้
อะไรครับเนี่ยคุณมิกกี้โอ้โห
เรียก ครับผม เรียกว่าข่วนกันแบบสุดๆเซอร์ไพรส์ไปเลยนะครับผมเซอร์ไพรส์เคาน์เตอร์ไปอีกแล้วนะครับแล้วจับหักไป
เราขอหักคอจังหวะทีนึงครับ
ครับผม แล้วก็โตแบบต่อเนื่องเปิด
โอ้ย
heat มาแล้วก็เปิดโอ
เราเปิดดีสแม้ว
ยเปิด heat แบบเปิด heat smash ไม่คิดจะใช้
ดื้อ
heat สักหน่อยเลยโอ้
โอ้โห
เกจมันยังเหลืออีกเยอะนั่นเนี่ยแต่ว่าแน่นอนครับผมเขาคิดว่าเขามันเป็นสิ่งที่คุ้มที่สุดแล้ว
เน้นคอมโบ แล้ว พอเบรกจังหวะนี้ครับเราได้แล้วครับจังหวะนี้
ครับผม ครับผมเราก็โอ้ยเขาบอกว่าไม่ต้องสนใจ
โอ้โหคำราม
heat smash อะไรทั้งสิ้นครับผม
ขอ damage อย่างเดียวแล้วจังหวะนี้เน้น
ขอจับจังหวะแล้วก็ปล่อยมืออสูรไปแล้วเปิด heat มาต่อตาซูเซน่าครับผมแล้วต่อยเปรี้ยงเอาไว้โดนต่อยหมัดตรงไป2เปรี้ยง
กันไว้ค่อยๆกันโอ้ โห
แล้วก็ข่วนขึ้นมาอุ้ยแล้วก็หมุนตัว
โอ้ แล้ว วืดไปวืดมาจังหวะนี้ก็ไม่มี
ครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาในท่า scorpion แต่โดนเขาเตะยันไปเลยนะครับผมแล้วยังไงต่อข่วนล่างโอ้ยอ่ะก็ไปครับผมได้ต้องเตะไปแล้วโอ้ยแต่มันจะต่อ
แล้วยังไง แล้วก็แก้อุ้ย ตกจับ
combo แบบต่อนี่ไม่ได้ครับผมแล้วเวลามันจะหมดเวลามันกดดันอีกแล้วเวลามันกดดันต้องลุกนะต้องลุกโอ
แล้วเวลาจะหมดแล้วแล้วเวลาจะหมดแล้วใครจะ เนี่ย โอ้โห้
ย
เลื้อยไปหาใกล้เท้าแล้วจังหวะนี้ป้าบเข้าให้เรียบร้อยครับ
ครับผม
เวลาซูเซนน่ายังสนใจอยู่ครับตีตื่นมันได้ครับ
<laughs> ครับผมอ่ะเรามาแบบต่อเนื่องกันนะครับผม
นี่ครับคำรามใส่เลยวิสแมนเลย
ครับ
โอ้โหเป็นการเล่นที่ ไม่คุ้นเท่าไหร่ครับสไตล์การเล่นอย่างซามิน่าคนนี้ครับ
ครับผม โอ้ยเอาแต่ว่าตอนนี้โดนเคาน์เตอร์กลับมาได้นะครับผมต่อของทางอาซูเซน่านะครับผม
แล้วเหมือนอาซูเซน่าจะจับทางได้แล้วหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับ
แล้วก็จัดเต็ม combo ไป ครับผมโอ้ยแล้วก็
โอ้ฟอร์เบรกไปครับ
ฟอร์เบรกไปนะครับผมแล้วก็ต่อ combo ไปอีก 1-2 ช็อตนะครับผมแล้วยังไงต่ออันนี้ดูเหมือนว่าแผนในเรื่องของการโต้เริ่มจะใช้ไม่ได้ผลนะครับผมโอ้แต่ก็ยังได้จังหวะอยู่เฮ้ยโอ้โหสไลด์มาแต่โดนโอ้โห
โอ้ยแล้วสไลด์ไปจังหวะนี้ครับแล้วเรียบร้อยครับ จบเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้ซูเซน่าเปิดจังหวะเขาเล่นอย่างนี้ยังไงเรียบร้อยครับ
โอ้ย ครับผม ครับผมแล้วเขี่ยล่างโอ้โห
มาเสมอกันครับ 2-2 ครับ มาจะเอาอยู่
เรียกว่าตอนนี้ก็มาวัดกันใน match point ของทั้งคู่นะครับผมเป็นทางของโอ้ยเปิดมาได้ก่อนนะครับผมเป็นของทางมิกกี้สมีสอนนะครับผม
อุ้ย แล้วปีศาจครับจังหวะนี้ครับ
ครับแล้วก็มืออสุราพิราชขวนขวนขวนแล้วก็โอ้ยเปิดฮอริเคนไปโอ้โห
อุ้ย นี่ครับ
แหมเอฟเฟกต์มันเท่จริงๆนะครับผมโอ้โห
อุ้ย จริงๆครับใช่ครับคำรามเรื่อยๆเลยครับสำหรับซามิน่าครับ
ครับ ครับผม
แต่ยังไงค่อยๆหาจังหวะเล่นแล้ว
ครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
เนี่ยครับกลับไปโป๊กเหมือนเดิมแล้วครับโอ้โห
้ยมาแล้วครับผมจัดเซตก็ได้เคาน์เตอร์ไปส่วนหนึ่ง
เน้นโป๊กแล้วนี่คำรามใส่อีกแล้วครับไม่เนี่ย
เมื่อกี้เหมือน ครับผม ครับโอ้ยควรโอ้ย
แล้วยังไงกันอยู่กันยังใกล้อยู่
ครับผม ครับเล่นปาดปาดก็โอ้โหลำแหวนแบบรัวๆโอ้ยแล้วก็โอ้ยเรียกว่าปาดแบบรถปาดอีกแล้วโอ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยโอ
ต่างฝ่ายต่างโป๊ก เน้นโป๊กอะครับจังหวะนี้ ยังไง แล้วโป๊กตายครับโอ้โห กลับมาตีเสม้อได้ครับสำหรับซาปิน่าครับหนึ่ง
punish punish โอ้ตอนนี้เรามานั่งดูคอมเมนต์กันนิดนึงผมเห็นมีคนบอกว่าตัวละครลับตัวละครลับอ่ะ
สู้ๆมิกกี้เขาอย่ายอมแพ้
<laughs> มัน ผมไม่แน่ใจมันเป็นตัวละครลับเขาจริง ๆ หรือเปล่าด้วยซ้ำนะเพราะว่า
โป๊กไม่พักเลย
มันเป็นเหมือนมวยจังหวะมากๆเลยนะเมื่อกี้นี่ <laughs> โอ
ไม่
้
เน้น combo ครับจังหวะนี้เน้น damage อย่างเดียวครับเน้นผลลัพธ์ง่ายๆเน้นผลลัพธ์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสามารถดูศักยภาพถึงแม้อาจจะ
ครับ ครับผม ครับโอ้
เมื่อกี้เขาพยายามจะรำ combo แล้วรู้สึกว่าไม่ใช่สไตล์ก็เล่นมาเป็น
อ่า อ่า
poke game เลยคราวนี้
ครับผม
ค่อยๆ poke ค่อยๆ poke เรื่อยๆครับแล้วได้ผลเฉย
ครับผม ครับผมแล้วก็มีคนให้กำลังใจนะครับผมคุณเอ็มพรนะครับผมสู้เขามิกกี้อย่ายอม
ลุงเป็นหว่ามีสมีสอน
แล้วก็ uncle เบนบอกว่าสมีสอนว่ะ <laughs> ครับผม
เอามาดูกันต่อครับมวยโป๊กับมวยอาราบิก้าครับยังไงครับ
ครับ <laughs> ครับ <laughs> มวยอาราบิก้า
อาราบิก้า
ครับผมอุ้ยแล้วก็ต่อยหมัดตรงไปในระหว่างที่เรากำลังพูดอยู่ตอนนี้โดน damage ไปแบบรัวๆจนกระทั่งเลือดลงมากๆแล้วนะครับผมสำหรับทางมิกกี้ครับผมยังไงดูเอ้ยเอาลำไรโล
โอ้ยแล้วเมื่อกี้อะไรครับจะทำอะไรครับนั่นน่ะ
เมื่อกี้ลำระยะไกลนะครับผมไม่เป็นผลนะโดนไปเรียบร้อยเลยโอ
เรียบร้อยเลย
้
น่าจะยังไม่เข้ามือ
ครับผมตอนนี้กลายเป็นว่าทางอาซูนะของสนทยือก็เน้นจับจังหวะมากขึ้นด้วยนะครับผมตอนนี้พอรู้สึกว่าเขาจะเน้นแบบว่าในการแบบ
ตอนนี้ ใช่ครับผม
punish สวนมาซะส่วนใหญ่แล้วก็อัดไปโอ้ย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 แล้วก็ wall break
แล้วเนี่ยครับได้อัดวอลแล้วครับ โอ้ยโอ้ยวอลเบรกครับยาวเลย
ลงมาต่อ combo อัดเข้าให้ แล้วพร้อมกันกับอัดแบบหมูจะไปถึง wall อีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โดนไป2เซต combo นี่ถึงกระจุกเลยนะครับผมเลือดเหลือ low มากๆแล้ว แล้วเปิด heat มาตัดจังหวะเข้าไปก่อน
โอ้โหคำรามใส่ครับจังหวะนี้
แล้วก็โอ้ยคำราม ครับผมโอ้ยแล้วก็มืออสูรล่าปีศาจโอ้โห
แล้วก็เอ้ย เดี๋ยว รีบอย่างรวดเร็วครับจังหวะนี้
ครับผมโอ้ยโอ้ยเนี่ยนะขวนขวนโอ้ยคำรามใส่กินเปลวเอ้
เขานี่คำรามใส่ แล้วจับ
ยกล่าวว่าลำตัดล่างเมื่อกี้นี่แต่เขารู้ทันโอ้เรียบร้อยเลย
ผมว่าเลิกใช้กับท่านี้มันไม่ได้ผลนะ
โอ้ ครับผม
มันโดนสองรอบแล้วนะครับ
โอ้ยมันอาจจะโอ้ยก็ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะครับผมมีนินจาครับโอ้
แล้วเรียบร้อยโดนแล้วจังหวะนี้ครับ
ครับ
เนี่ยครับ บัตรอาราบิก้ากับอยู่ในด่านอัปปาก้านะครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะล่างเนื้อ
ยาวยาวครับ 3-0เลยเลย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยยังไงโอ
จังหวะนี้ยังไงยังไงเรียบ้ร้อย
ย perfect ไปเลยครับโอ้ย
perfect ไปเลย โดน
เรียกว่าตอนนี้หมูมันใช้ไม่ได้ผลซะแล้วนะครับผมการจากการบัณฑิตจังหวะโอ้ใช่ครับผมโอ้มืออสูรล่าปีศาจ
เขา คู่ต่อสู้รู้แล้วครับ จะทำยังไงครับ มีตัวละครลับอีกหรือเปล่า
<laughs> ยังจะมีลับในลับอีกไหมต้องรอดูกันโอ้โห
ก็เป็นทางด้านของสนทยือครับขึ้นนำไปก่อนครับ2-1ครับผม
ครับผมโอ้โห เฮ้ยผมเล่นแล้วผมเหนื่อยเลยเนี่ย โอ้ยแต่เราก็ได้เหมือนได้ดูอะไรเด็ดๆไปอีกแล้วนะวันนี้โอ้โอเค
เหมือนแก เหมือนจะเสียสมาธิหรือเปล่าก็เรียกว่าครั้งของคุณมิกกี้นะครับเมื่อพอไปเล่นซาฟีน่าไปติดใจ
ครับ แล้วก็ดูกันครับผมว่าตอนนี้นี่เขาจะกลับมาเล่นลิลลี่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ไปติดใจ
ครับผม อ่ะ ตอนนี้มีแต่คนบอกว่า
โดนเนี่ย แล้วยังใช้ซาฟีน่าครับผม
เล่นเล่นอะไรกลับมาเป็นซาบิน่าครับโอ
ยังมั่นใจ้ในอสูรของเธอครับแล้วเปลี่ยนชุดโอ้โห
ย ครับผม มืออสูรล่าปีศาจนะครับผมจังหวะนี้จะทำได้ไหมโอ้ย
ยังไง ยังไง
ยัง
ยังไง
ไงครับผมเอ้ยดู
ซาฟีน่าตอนนี้เฮ้ยค่อยๆค่อยๆเล่นผมเชื่อว่าความละเอียดของเธอ
ต่อยกลาง ครับผม ครับผมไอ้โอ
เราวืดเลยเนี่ยครับรอ
้ยวืดครับผมเหมือนจะปล่อยหมัดชะอะไรระยะไกลเกินไปนะครับผมเลยโดนสวนไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้
แล้วโดนฮีทแอคทีเวท สนใจยืนซูเซน่าไม่ปล่อยให้เล่นแล้วนะครับผม
ครับผมอุ้ยโอ้เอ้ยโดนรัวๆเล่นกับกำแพงแบบ
ยาวครับยาวจังหวะนี้
wall to wall แบบรัวๆโอ
โอ้โหเรียบ้ร้อยไวเลยครับ
ครับผมตอนนี้สนทยือแบบเครื่องติดเต็มที่แล้วเล่นแบบเดิมมันก็โดนไปเลยแต่ตอนนี้ทางออกเหมือนเขาจะพยายามเล่นอะไรใหม่ๆนะครับเล่นอะไรใหม่ๆครับผมใช้ท่า
เนี่ย แล้วเหมือนจะเริ่มได้ผลแล้วครับ
เปลี่ยนเป็น
แล้วเปิด heat activate จังหวะนี้เอ้าโดนสวนแล้วครับ
ครับผมโอ้ยโดนเคาน์เตอร์กลับมาแล้วนะครับผมโอ้เมื่อกี้ใช้ท่า stand แบบ scorpion นะครับผม
ได้ครับ
โอ้ยพยายามจะเล่นล่างมากขึ้นนะเปลี่ยนโอ้ย
อุ้ยรางวัลนี้กาดไม่หนาก็โดนโอ้
โอ้ย โอ้ย ครับผม
โหบุกเรื่อยๆแล้วสวนแล้วแล้ว
อ่า
Heat Smash ใส่ครับยังโดนไม่เต็มไม่จังหวะแล้วโด้น
ครับผมโอ
Heat Smash สวนครับโอ้โหดังนี้ครับดอกนี้ครับ
ย ครับผม
ยังไงครับ
หวนไปตอนนี้โอ้
โอ้โหโดนสวนเคาน์เตอร์ครับ
โห โดนหมัดเขาคัดตัดไป โอ้ อะไรกันเนี่ย
match point ของทางด้านสนธยือแล้วครับ
ครับผมโอ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะคิดผิดหรือเปล่านะครับผมตอนนี้โอ
แล้ววืดครับจังหวะนี้
้
โอ้โหยาวๆครับจังหวะนี้ครับ
ครับผม โอ้โดนอัดแบบรัวๆครับผม
มือมันยาวไม่พอครับสำหรับซูเซนไม่เหมือนลิลลี่นะ
ครับผมลิลลี่นี่ขายาวนะครับผมแต่ตัวนี้ถึงจะมีมืออสูรแต่มันยืดไม่ได้นะครับผมโอ้ยโดนอัดติดวอไปแบบนี้
แล้วก็เรียบร้อยแน่ๆแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้
โอ้ยแล้วเปิดฮีทได้มาประต่อโมแล้วโดนวอด้วยปัดเปรี้ยงเข้าไปโอ้
โอ้ เรียบร้อย perfect จัด
perfect ไปเลย โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
อ่า
โอ้ตอนนี้ก็เข้ารอบไปครับสำหรับสนทยือครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับทางด้านของคุณมิกกี้ครับถึงแม้จะตกรอบไปแต่การันตีไปแล้ว500
ครับ
บาท
ครับผม